เรื่องสามมหภาคความฝันบนรถไฟ ขาไป ขากลับ เรื่องนี้เกิดขึ้นช่วงปลายเดือนธันวาคม หกสิบ นี้เองครับ หลังจากออกมาจากอาชีพการเป็นครูอัตราจ้าง ปน ทำอยู่หนึ่งปีสี่เดือน ปกติผมจะชอบนั่งรถไฟมาก เนื่องด้วยใบกระสุก กับความชินชินอีกทั้งสนามสอบ เช่นทหาร ตำรวจ จะอยู่ที่กรุงเทพรถไฟจึงเป็นตัวเลือกที่ถูก และประหยัดค่าใช้จ่าย รถไฟขบวนที่ผมนั่งครั้งนี้ คือ ขบวนที่ แปดสิบสี่ ต้นทาง ตรัง ปลายทาง กรุงเทพผมเลือกนั่งชั้นสองพัดลม เพราะสำหรับเรามันโอเคสุดแล้ว ก่อนรถไฟจะออก พ่ออวยพรให้ผมสอบราบรื่น คนอื่น ต่างคนต่างร่ำลา อวยพรให้การเดินทางครั้งนี้ราบรื่น และปลอดภัย แต่สำหรับเรามันคือประสบการณ์หลอนที่ยังคงจำไม่เคยลืม สำหรับรถไฟชั้นสอง พัดลม ขบวนนี้มีเพียงตู้เดียว ขาไปกรุงเทพจะอยู่หลังตู้กับข้าว ใครสั่งกระเพรานี่ไม่ต้องพูดถึง แทบจะกลั้นหายใจ เราได้นั่งติดหน้าต่าง ชอบนะบรรยากาศสบายสบายสองข้างทาง ขบวนรถมาหยุดที่ชุมทางทุ่งสง ตู้ที่เรานั่งผู้โดยสารจะนั่งกันเต็มครบทุกที่ ยกเว้น ที่นั่งข้างเราที่เดียวที่ยังไม่มีผู้โดยสารมานั่ง เราก็ไม่ได้คิดอะไร จนป้าที่นั่งอีกฝั่งถามว่า ป้า หน่วย ไม่มีใครมานั่งที่เออ คำถาม ลูก ยังไม่มีใครมานั่งอีกเหรอเรา ไม่ที่ป้า เขาน่าขึ้นที่ชุมพรมั่ง ยังเลยป้า เขาน่าจะขึ้นที่ชุมพร วันพุธที่สามทุ่ม ทุกคนเริ่มหลับ แต่เราหลับยาก เพราะแสงไฟในขบวน ครั้งนี้เลยเอาผ้าพันมาคลุมหน้า ก่อนคลุมก็ยกกระจกหน้าต่างขึ้นครึ่งหนึ่ง ที่โผล่ออกมามีแค่จมูก แล้วเราก็หลับ แต่หลับไม่สนิทได้ยินอีกที่ก็ ที่นี่สถานีสุราษฎร์ธานี หลังจากนั้นภาพตัด หูตัด เราฝันคอเอกสระอาสระอาสระอา ในความฝันเรานั่งปกตินี่แหละ แต่สิ่งที่เราเห็นคือรถไฟหลุดออกจากราง และมี ไม่แน่ใจว่าผู้ชาย หรือผู้หญิง เพราะผมซอยสั้นๆมานั่งทับขาเรา โดยหันหลังให้เรา พอรถไฟชนก้อนหิน หรืออะไรก็แล้วแต่เขาจะหลุดจากเราแล้วกลับมานั่งทับขาเราใหม่ เพื่อไม่ให้เรากระเด็น หรือหลุดจากที่นั่ง ในขณะที่คนอื่นโหวกเหวงโวยวาย กระเด็นออกนอกหน้าต่างก็มี ข้างๆเราไม่มีใครเพราะเป็นเบาะว่าง คือยอมรับว่ากลัวมาก แต่รถไฟไม่ล้ม หรือพังน่ะ ยังคงวิ่งต่อโดยไร้รางรถไฟ แล้วเราก็หลุดจากฝันแล้วตื่น ภาพที่เห็นตอนตื่นคือ รถไฟหยุดที่ไหนสักแห่ง ฝั่งซ้ายคือป่า ด้านขวาที่เรานั่งคือ ป่านั่นแหละ แต่ถัดไปประมาณสามเมตรคือ สุสานของคนจีน คิดในใจเอาแล้วไง จนกระทั่งรถไฟออกเราก็หลับอีกหลับลึกเหมือนเดิมแล้วก็ฝัน ความฝันก็เหมือนเดิมรถไฟยังคงวิ่งทั้งที่ไม่มีรางนั่งทับขาเหมือนเดิมคนโวยวายเหมือนเดิมแต่สิ่งที่เพิ่มเติมในรอบนี้คือมีผู้หญิงผมยาวประมาณไหล่ลักษณะทั้งตัวเลอะเทอะเต็มไปด้วยโคลนเหมือนเพิ่งหลุดจากโคลนอะนั่งเหลือกตามาทางเรานั่งติดเราอีก คือกลัวมาก ประกบทั้งหน้าทั้งข้างอยู่แบบนั้นไปจนคนขับรถไฟบอกว่าเจอรางแล้วรถไฟก็ขึ้นไปวิ่งบนรางแล้วจอดที่สถานี ภาพที่เห็นและจำได้จนถึงตอนนี้คือผู้หญิงใส่ยิ้มให้เลือดไหลจากปากส่วนที่ทับขาไม่หันหน้ามานะแต่เขาเด้งทับเราอีกทีจนเราตื่นและได้ยินเสียงประกาศว่าที่นี่สถานีชุมพร และผู้โดยสารที่นั่งข้างเราก็ขึ้นมาตามมาด้วยเสียงแหบๆเนื่องจากใช้เสียงเยอะว่าโรตีไหมคะโรตีโรตีสิบบาทจอโทสระอาสระอาหลังจากออกจากชุมพรก็หลับนะและไม่ฝันอีกเลยยอยอยอจนถึงกรุงเทพนี่คือเรื่องราวของ ขาไป ขากลับ ช่วงขากลับก็เหมือนเดิม ขึ้นรถไฟ ขบวนเดิมแต่เปลี่ยนเลขขบวนเป็นแปดสิบสามได้ที่นั่งติดหน้าต่างเหมือนเดิมผมนั่งจากหัวลำโพงครับออกจากสถานีบางซื่อก็เกือบทุ่มแล้วครับเหตุการณ์ทุกอย่างเหมือนเดิมอากาศเย็นมากแม่ค้าก็เดินขายของไปมาแต่ข้างๆผมรอบนี้มีคนนั่งครับเป็นผู้หญิงอันที่จริงที่นั่งติดกับผมเป็นผู้ชายหล่อมากแต่ผู้หญิงขอแลกเพื่อให้ได้นั่งข้างแฟนทอมของนางเรานี่ได้แต่นั่งมองบนกรอกตาเก้าสิบองศา วันพุธที่สองทุ่มกว่าทุกคนในขบวนเริ่มเงียบเราก็เหมือนเดิมเอาผ้ามาคลุมหัวนอนเหมือนเดิมแต่ความฝันรอบนี้พิเศษกว่าคือเราโดนผู้หญิงหน้าตาอาบไปด้วยเลือดบิดหัวเราไปที่นั่งข้างหลังเพื่อให้ผู้หญิงหน้าเล็กๆข้างหลังจูบเรา ฉันหวีดค่ะไม่ไหวแล้วคือมันอะไรวะไปชอบเลยตั้งแต่วินาทีนั้นไม่กล้าหลับแต่สุดท้ายกลับกึ่งหลับกึ่งตื่นลองนึกสภาพเรานอนคลุมหน้าแต่รู้สึกเหมือนมีมือเย็นมือเย็นพยายามจะเปิดผ้าที่คลุมหน้าเราสรุปเราโดนอำขยับไม่ได้คือโอ้ยยอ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 มแล้วในหัวนึกถึงปู่ย่าตายายอย่างเดียวกว่าจะหลุดจากภวังค์ป้าที่นั่งด้านหลังถามเป็นอะไรเราก็ไม่กล้าตอบแต่สิ่งที่กวนใจเรามากกว่าคือตอนนี้ ฉันอยู่ส่วนไหนของภาคใต้กำลังจะเปิดแผนที่ใน ไอโฟน รถไฟก็หยุดและได้ยินเสียงตามสายว่าที่นี่สถานีชุมพร โอเคนพอไม่นอนแล้วนอนที่บ้านก็ได้ กลับถึงบ้านถามคนเฒ่าคนแก่เราก็เล่าให้ฟังว่าเหตุการณ์มันเป็นแบบนี้ท่านก็เล่าว่าเส้นทางระหว่างสุราษฎร์ปรายาน้อยไปจนถึงชุมพรมันน่ากลัวผีชุกชุมมาก เพราะมีคนตกไปตายบ้างโดนฆ่าแล้วไปโยนหมกตรงป่าข้างทางบ้างสารพัดคดีแถมตาก็ถามว่าทำไมจู่ๆถึงเจอปกติไปกลับรถไฟไม่เห็นเจออะไรทำไมรอบนี้เจอหรือเขาอาจจะมาขอส่วนบุญก็ได้เพราะเราชอบทำบุญกรวดน้ำเป็นประจำสุดท้ายนี้คนที่ชอบเดินทางไกลๆก่อนออกจากกบ้านตั้งสติให้ดีถ้าเจอแบบเราวิธีแก้ที่ดีที่สุดก็นึกถึงหน้าพ่อแม่เอาไว้หรือไม่ก็ห้อยพระโดยเฉพาะหลวงปู่ทวดเหยียบน้ำทะเลจืดคือดีมากส่วนใครที่ไม่เชื่อก็ถือเสียว่าอ่านคลายเครียด ก็แล้วกันเราเมื่อก่อนก็ไม่เชื่อจนได้เจอกับตาตัวเองและเชื่อว่าในโลกนี้ผีมีอยู่จริง สี่ ขอบคุณเรื่องเล่าจากสมาชิกหมายเลข สามล้านหนึ่งแสนสองหมื่นสามพันสามร้อยยี่สิบสอง